ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับช่องทางการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับวันนี้ก็มีรหัสโค้ดอั่งเปามาแนะนำให้กับเพื่อนๆด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรับอั่งเปาฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับโค้ดอั่งเปากันนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบซองเท่านั้นนะครับแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นนะสุ่มเงินรางวัลนะครับหนึ่งบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าใครทันก็จะได้รับเงินส่วนคนที่ไม่ทันเนี่ยจะได้รับเป็นในส่วนของคะแนนไปนะครับไปดูวิธีการรับอั่งเปากันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมีในส่วนของแอป GO DAILY กันก่อนนะครับผมใครที่ยังไม่มีแอปนี้ก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับที่ Play Store เท่านั้นนะครับเล่นได้แค่มือถือ Android อย่างเดียวนะครับในส่วนของ iPhone ไม่สามารถเล่นแอปนี้ได้นะใครที่มีอยู่แล้วนะครับก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีติดตั้งและก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้วิธีการสมัครผมก็แนบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถไปดูกันได้เลยนะครับโอเคนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับกดไปที่เมนูที่ห้านะครับผมด้านล่างขวามือนะครับกดเข้าไปตรงรูปคนเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดไปที่คำว่าโค้ดอั่งเปานะครับกดไปที่โค้ดอั่งเปานะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะครับใส่โค้ดอั่งเปาตามนี้ได้เลยนะครับผมจะใส่โค้ดไว้ให้สำหรับโค้ดอั่งเปานะครับผมก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ G G D F R E E นะครับผมก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับอันนี้ถ้าใครไม่ทันก็หยุดคลิปไว้นะแล้วก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็กดแลกรับตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้รับเงินนะครับอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับเราก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมตัวนี้จะเป็นในส่วนของช่องทางการถอนเงินเนาะเป็น True Money Wallet นะครับก็ให้เรานะครับใส่เบอร์ Wallet ตรงนี้ได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยถอนนะครับสำหรับคนที่เคยถอนแล้วก็ไม่ต้องกรอกอีกนะครับผมกดยืนยันการแลกรับด้านล่างได้เลยนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับการถอนเงินนะครับผมจะตรวจสอบนะครับ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับซึ่งไม่เกินนะครับไม่เกินหนึ่งวันแน่นอนไม่เกินสิบนาทีน่าจะเข้านะก็กดยืนยันได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับผมใครได้เงินเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับส่วนใครที่ได้เป็นคะแนนก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่ายอดเงินเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับถ้าเรามาทันยอดเงินเราก็จะได้เงินถ้าเรามาไม่ทันมันก็จะได้เป็นในส่วนของคะแนนเก็บสะสมไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินจากแอป GO DAILY กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจตัวแอปนะครับสำหรับแอป GO DAILY นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการอ่านข่าวการดูคลิปวิดีโอและก็การทำภารกิจเพื่อที่จะเก็บคะแนนนะครับในส่วนของการดูข่าวนะครับเราจะอ่านข่าวไหนก็ได้นะครับในส่วนของหน้าแรกเนาะกดเข้ามานะครับตรงนี้จะมีในส่วนของคะแนนนะครับขึ้นตรงนี้นะครับผมให้เราทำการเลื่อนอ่านข่าว แบบนี้เลยนะครับจนกว่ามันจะขึ้นเป็นกล่องของขวัญแบบนี้นะครับกดรับคะแนนได้เลยนะครับซึ่งคะแนนจากการอ่านข่าวหรือว่าดูข่าวแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไม่เท่ากันทุกครั้งนะมันจะเป็นการสุ่มคะแนนให้เรานะครับโอเคนะครับเมื่อกี้มีการแจ้งเตือนสำหรับยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับสิบห้าบาทที่เราได้จากโค้ดอั่งเปานะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของโค้ดอั่งเปาตรงนี้นะต่อไปนะครับเมนูที่สองก็จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปที่อยู่บน YouTube ทั่วไปเลยนะครับแต่การดูผ่าน YouTube เนี่ยมันจะไม่ได้รับคะแนนนะครับถ้าเราดูผ่านแอป GO DAILY นะครับเราจะได้รับคะแนนเนาะอย่างเช่นคลิปนี้นะครับอ่ะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับด้านล่างนะครับผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวนับคะแนนนะครับก็ให้ขีดตรงนี้เนี่ยเต็มนะครับแล้วก็ให้มันขึ้นเป็นกล่องของขวัญนะครับถึงเราจะทำการกดรับคะแนนได้นั่นเองนะครับผมก็รอสักครู่นะครับผมให้ขีดตรงนี้มันวิ่งให้เต็มนะครับถึงเราจะกดรับคะแนนได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมก็ให้เรานะครับกดรับกล่องของขวัญได้เลยนะครับพอเรากดรับแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นคะแนนให้เราเนาะตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของการรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับสามารถกดรับเพิ่มเติมได้นั่นเองก็ประมาณนี้สำหรับการดูคลิปวิดีโอนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอนะครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอสั้นทั่วไปนะครับที่เหมือนกับแอป TikTok เลยนะที่มีคลิปวิดีโอสั้นนะครับเราสามารถดูคลิปวิดีโอสั้นในแอปนี้ได้เหมือนกันนะครับเก็บคะแนนได้เหมือนกันเลยนะครับสำหรับการรับโค้ดอั่งเปานะครับสำหรับการรับคะแนนนะครับจากการดูคลิปวิดีโอนะครับผมก็ดูไปได้นะครับประมาณนี้นะครับผมก็เลื่อนดูไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับเมนูที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจและก็การถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินก็ดูคะแนนตรงนี้นะครับว่าเรามีกี่คะแนนนะครับเป็นเงินกี่บาทเราก็สามารถกดเข้าไปถอนเงินตรงหน้านี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับอ่ะการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลเนาะในการเชิญเพื่อนนะครับเราสามารถเชิญผ่านช่องทางไหนก็ได้ในการเชิญเพื่อนนะครับผมสำหรับการเชิญเพื่อนเนี่ยเชิญได้ทุกช่องทางเลยนะครับจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดทุกช่องทางอยู่ที่เราเองนะครับว่าเราเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนนะครับก็ให้เรากดเชิญเพื่อนเพื่อที่จะรับรางวัลนะครับตามนี้เลยสำหรับใครที่ต้องการลิงก์ไปส่งต่อไปแชร์ต่อก็กดอันนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะใช้ลิงก์ในการแชร์ต่อนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ในสองการเชิญเพื่อนนะครับต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์ภารกิจแล้วก็ศูนย์เหรียญนะครับอ่าภารกิจเหรียญนั่นเองสำหรับภารกิจตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถทำได้ตามที่เขากำหนดตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะเก็บคะแนนเพิ่มเติมนะครับนี่ฮะกดเข้าไปทำได้เลยนะครับสำหรับภารกิจไม่ยากนะต่อไปนะครับขออธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับภารกิจเหรียญภารกิจเหรียญเนี่ยก็คือการดาวน์โหลดแอปหรือว่าดาวน์โหลดเกมต่างๆนะครับบางคนดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไมนะครับทำไมผมไม่ได้รับคะแนนตามที่เราติดตั้งไปนะครับซึ่งแต่ละเกมแต่ละแอปที่เขาให้เราติดตั้งเนี่ยมันมี ภารกิจให้เราทำเพิ่มเติมนะครับก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหมจะมีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับก็คือเราจะต้องทำภารกิจตรงนี้ให้เสร็จภายในระยะเวลาที่เขากำหนดถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนทั้งหมดนะครับผมถ้าใครดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโดยที่ไม่ทำภารกิจตรงนี้เลยเราจะไม่ได้รับคะแนนนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเมนูตรงนี้นะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็มีสามช่องทางให้เราเลือกนะครับหนึ่งเป็น True Money Wallet นะครับสองเป็น Mobile Top Up สามเป็น Binance นะครับก็คือเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับเราสามารถเลือกช่องทางการถอนเงินได้สำหรับคนต่างชาตินะครับพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามนะครับอยากจะลองเล่นแอปนี้นะครับก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะถ้าเรามีกระเป๋า Binance นั่นเองนะครับเพราะว่า Binance เนี่ยน่าจะรองรับหลายๆประเทศนะครับในการเก็บเหรียญคริปโตต่างๆนะครับผมใครที่มีก็ไปสมัครนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีก็รีบไปสมัครนะครับผมโอเคนะครับ True Money Wallet นะครับสำหรับ True Money Wallet เนี่ยเราก็สามารถเลือกรายการต้องที่เราต้องการถอนได้เลยนะครับจะเป็นสิบบาทสองร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้วก็เราก็สามารถเลือกรายการที่เราต้องการถอนได้เลยนะครับตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับพอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ลงไปในช่องนี้เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับใครยังไม่มีบัญชี Wallet ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ในการรับเงินนั่นเองนะครับผมซึ่งแอป GO Daily เนี่ยผมถอนมาก็เกือบจะ แปดพัน แล้วนะก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยถอนมาเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของแอปนี้นั่นเองนะครับก็อัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการรับโค้ดอั่งเปาการใช้งานการถอนเงินและก็การทำแต่ละเมนูนะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถดูได้ในส่วนของคลิปแรกเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ